อีกหนึ่งตัวหล่อตัวนี้ครับ เห็นแล้วรู้สึกคันกระเป๋าตังค์ขึ้นมาทันทีนะครับ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี Land Cruiser นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ มีโป่งข้าง ล้อแม็กยางใหญ่นะครับ สี่ประตูนั่งสบาย เกียร์ออโต้ด้วย โอ้ คันนี้ปี สองพันสอง ครับ โฟร์ wheel ก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับ สมัยนั้นออกมานี่ แปดเก้าแสนเลยนะ แต่คันนี้ถ้าแจ้งว่าเปลี่ยนเป็นเครื่อง หนึ่ง ยู แซด นี่สิครับ หนึ่ง ยู แซด หนึ่ง ยู แซด ก็เครื่องโตอยู่นะ ทำไมถึงเปลี่ยน อ่า นะครับ นี่เต็มห้องเครื่องเลยเห็นไหม ห้องเครื่องรถกระบะเริ่มเทิมยัดซะแน่นเลยครับ เทอร์โบกองเลส ที่เหลือสภาพปกติครับ หนักไปทางเครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์แล้วก็เปลี่ยนฉนวนกันความร้อนฝากระโปรงหน้าใหม่นะครับ เรียกว่าเป็นรถใช้งานซะมากกว่านะครับ คันนี้ดูจากสภาพแล้วเป็นรถใช้งานก็เปิดราคามาน่าสนใจครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจ ติดต่อหาเจ้าของดูครับ กับรูปร่างทรวดทรงขนาดนี้นะครับ ขอให้โชคดี